สายแล้วเนี่ยเร็วๆมาสวัสดีกันเร็วๆถึงเรียนรถไม่ ลงรถเหรอ
สวัสดี
พอแล้วไม่ค่อยต้องกินเดี๋ยวค่อยกิน
นั่งดี
นั่งกินสบายใจแล้วถึงเรียนแล้วดูกี่โมงแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
หืม
สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ โอ้เห็นรถ
แล้วทำอะไรคุณครูพาทำอะไรวันเนี้ย
แซนด์วิช
ทำแซนด์วิชไหนเอาของมาดูด้วยได้ของอะไรมาบ้าง
แล้วก็ได้ขนมปัง
หืม ไหนมีมีอะไรบ้างมีขนมปัง
กับ แฮม
มีขนมปังกับแฮม
แล้วก็ชื่อ
อันนาได้ผัก กับหมูหยอง
ใช่
ได้ผักกับหมูหยอง
ค่ะ
อืมไปพอแล้วไม่ต้องกินแล้วขนมอ่ะมันใกล้หมดยัง
ทิ้งให้หน่อย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวไปทิ้งให้ วางไว้นี่แหละ ไปโรงเรียนแล้วอ่ะบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
อ่าสวัสดีตั้งใจทำนะแล้วมาทำให้ป๊ากินด้วยตอนเย็นนะโอเคไหม
โอเคโอเค
นะ อันนาอาโปทำใช่ไหม เดี๋ยวตอนเย็นมาทำให้ป๊ากินด้วยนะเลิกเรียนอ่ะเดี๋ยวป๊ารอกินโอเคสวัสดีค่ะอ่าสวัสดีครับ
ไม่ได้เรียกว่าหมดหรอก